ท่านเคยสงสัยไหมว่า ทำไมคนบางคนที่เข้ามาในชีวิตของเรานั้น ได้สร้างเรื่องราวต่างๆให้ท่านนั้น มีทั้งประทับใจและไม่ประทับใจ เรื่องราวนี้อาจจะเป็นเรื่องที่บังเอิญ หรือว่าไม่ได้บังเอิญ พระพุทธเจ้า ท่านได้กล่าวเอาไว้แบบนี้ ความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นกำลังรอที่จะให้ท่านนั้นค้นพบ ซึ่งในวันนี้เราจะมาเปิดโปงความลับของจักรวาลที่พระพุทธเจ้าท่านได้ค้นพบมานานกว่า สองพันห้าร้อย ปี ว่าด้วยเรื่องความสัมพันธ์ที่ได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว ตัวท่านนั้นอาจจะเคยได้ยินเรื่องของพรหมลิขิตคู่แท้หรือว่าเนื้อคู่แต่รู้ไหมว่า สิ่งเหล่านี้มันมีคำอธิบายที่มีความลึกซึ้งกว่านั้น แต่ว่าในทางพระพุทธศาสนา มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่เรื่องโชคช่วย แต่เป็นเรื่องของกรรมและการเชื่อมโยงในทุกสิ่ง ที่เชื่อมโยงเราทุกคนแบบแยกไม่ออก เตรียมตัวให้พร้อมทั้งเนื้อหาที่เรานั้นจะเปิดเผยดังต่อไปนี้ แล้วจะทำให้ท่าน เข้าใจความสัมพันธ์ทุกรูปแบบในสิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยเป็นมาก่อน แล้วท่านจะเข้าใจว่า ทำไมใครบางคนถึงได้เข้ามาเป็นเพื่อนแท้เพื่อที่จะคอยช่วยเหลือเกื้อกูล และในขณะที่บางคนก็ได้เข้ามาเป็นความท้าทายทำให้ท่านนั้นเกิดความเจ็บปวดและการเติบโต และสำคัญที่สุด ตัวท่าน จะค้นพบวิธีในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และเป็นอิสระจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษด้วยปัญญาและสติ ซึ่งเนื้อหานี้ไม่ใช่แค่คำสอนที่ฟังดูแล้วแล้วมองผ่านไป แต่เป็นกุญแจสำคัญ ที่จะไขประตูสู่ความสุขและอิสรภาพที่แท้จริงในชีวิตเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าตัวท่านพร้อมแล้วที่จะตื่นรู้ไปกับความลับนี้ ขอให้ท่านนั้นตั้งใจฟังให้ดี เพราะทุกคำพูดจะปรับเปลี่ยนความหมาย ในการใช้ชีวิตของท่านไปตลอดกาลทุกความสัมพันธ์นั้นเขาถูกกำหนดไว้แล้วจริงหรือเปล่า ตามหลักพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ไม่มีสิ่งใดในโลกใบนี้ได้เกิดขึ้นลอยๆโดยปราศจากเหตุและปัจจัยทุกสิ่งล้วนแล้วเกิดไปตามเหตุและผล หรือว่าที่เราคุ้นเคยกันในความเชื่อของกฎแห่งกรรมความเชื่อมโยง ของทุกสิ่งนั้นคืออะไร ให้ลองนึกภาพว่าตัวท่านนั้นกำลังเล่นหมากรุกทุกการเดินหมากล้วนแล้วต่อส่งผล ต่อรูปเกมของคุณทั้งหมด ไม่ใช่แค่หมากตัวเดียวที่เดินไป แต่ทุกตัวนั้นมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันทั้งหมด ซึ่งมันส่งผลต่อกันและกันอย่างมีความซับซ้อน ชีวิตของคนเราก็เช่นเดียวกัน ทุกการกระทำของชีวิตในคนเรา ล้วนแล้วเป็นเหตุที่ส่งผลต่อชีวิตของเราและคนอื่น แบบที่เรานั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้ การกระทำในวันนี้จะเป็นเหตุให้เกิดผลในวันพรุ่งนี้ และจะส่งต่อไปเรื่อยๆ แบบไม่มีที่สิ้นสุด และความสัมพันธ์ของเรากับคนรอบข้างล่ะ เกี่ยวข้องอะไรกันกับความเชื่อมโยงในทุกๆสิ่ง คำตอบนั่นก็คือ เกี่ยวข้องโดยตรงกว่าที่เรานั้นนึกคิด ให้ลองนึกภาพว่าตัวท่านนั้นกำลังยืนอยู่กลางใยแมงมุม ที่แผ่ขยายกว้างใหญ่ออกไปสู่ลูกหูลูกตา ใยแมงมุมนี้มันไม่ใช่ใยแมงมุมธรรมดา แต่นั่นก็คือใยแมงมุมแห่งกรรมที่เชื่อมโยงเราทุกคนนั้นเอาไว้ด้วยกัน ทุกเส้นใยคือความสัมพันธ์ที่ตัวเราเคยสร้างเอาไว้ในอดีตชาติ มีทั้งความสัมพันธ์ที่ดีและความสัมพันธ์ที่ไม่ดี ในทุกครั้งที่เรากระทำอะไรลงไป ไม่ว่าจะเป็นด้วยกาย วาจา และใจ เรากำลังสร้างเส้นใยใหม่ๆขึ้นมา และกระตุ้นเส้นใยเก่าๆให้มันสะเทือนผลต่อชีวิตของเรา คนที่เข้ามาในชีวิตของเรานั้น ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม มันก็คือจุดตัดของการเชื่อมโยงเหล่านี้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันเป็นผลแห่งการกระทำในอดีตของตัวเราเอง บางคนเข้ามาก็เพื่อตอบแทน บางคนเข้ามาก็เพื่อทวงคืน บางคนเข้ามาเพื่อสอนบทเรียน บางคนเข้ามาก็เพื่อที่จะจากไป เมื่อหมดเวลาที่จะต้องเกี่ยวข้องกัน ฟังดูแล้วอาจจะเหมือนนิยาย แต่ถ้าหากว่าท่านเข้าใจวงจรของการเวียนว่ายตายเกิด หรือว่าวงเวียนชีวิต ท่านจะเข้าใจว่าเรื่องเหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องเหลวไหล การเวียนว่ายตายเกิด นั่นก็คือวงจรของการเกิดแก่เจ็บตาย ที่เราทุกคนจะต้องเผชิญ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกว่าเรานั้นจะเป็นอิสระจากกิเลสและตัณหา ซึ่งในแต่ละชาติเรานั้นได้สร้างกรรมไว้อย่างมากมาย อาจจะเป็นทั้งกรรมดีและกรรมที่ไม่ดี และกรรมเหล่านี้เองที่เป็นตัวกำหนดว่าเรานั้นจะได้ไปเกิดเป็นอะไรในชาติหน้า และที่สำคัญกว่านั้น กรรม ยังเป็นตัวกำหนดตัวสำคัญ ที่เรานั้นจะได้พบเจอในแต่ละชาติอีกด้วย คนที่เคยผูกพันกันในอดีต ก็อาจจะกลับมาเจอกันอีกในชาตินี้ เพื่อสานต่อความสัมพันธ์ หรือว่า ชดใช้กรรมที่เคยทำร่วมกัน นี่คือเหตุผลว่าทำไมบางคนเรารู้สึกว่ารู้จักกันตั้งแต่แรกเจอ เหมือนกับว่ารู้จักกันมานาน ทั้งๆที่เพิ่งเคยเจอกัน แต่ในขณะที่บางคนเรารู้สึกว่าไม่ถูกชะตาตั้งแต่แรกเห็น โดยที่ไม่มีสาเหตุ ซึ่งทั้งหมดนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันเป็นผลของกรรมที่เรานั้นเคยทำมาตั้งแต่อดีตชาติ ซึ่งมีความยาวนานมาก จนทำให้เรานั้นจำไม่ได้ แล้วเราจะรู้ได้แบบไหน ความสัมพันธ์แบบไหน นั่นคือคู่กรรม หรือว่าคู่บุญ ในทางพระพุทธศาสนาไม่มีคำว่าคู่แท้ หรือผู้ที่ถูกกำหนดไว้ตายตัว มีแต่ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นจากเหตุปัจจัย และความสัมพันธ์เหล่านี้ จะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ขึ้นอยู่กับกรรมที่เรานั้นสร้างขึ้นใหม่ในปัจจุบัน ให้ท่านนั้น ลองสำรวจความสัมพันธ์ในรอบๆตัวของท่าน แล้วท่านจะพบว่ามีหลากหลายรูปแบบ และในแต่ละรูปแบบนั้นก็มีความแตกต่างกันออกไป คู่กรรมไม่ได้หมายถึงคู่รักที่จะอยู่ด้วยกันตลอดไป แต่หมายถึงความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความท้าทาย อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้ท่านนั้นเกิดความเจ็บปวด เสียใจผิดหวัง หรือว่าต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย แต่ในขณะเดียวกันมันเป็นโอกาสให้ท่านนั้นได้เรียนรู้ ได้ชดใช้กรรม ได้เติบโตในสิ่งที่ท่านนั้นได้กระทำมา ความสัมพันธ์แบบนี้สอนให้ท่านรู้จักคำว่าอดทน การให้อภัย การปล่อยวาง และการรักตัวเอง คู่บุญนั้นคือความสัมพันธ์ที่เกื้อกูล ส่งเสริม และนำพากันไปสู่หนทางที่ดี อาจจะเป็นเพื่อน คนรัก ครอบครัว หรืออาจจะเป็นเพื่อนแท้ที่คอยสนับสนุน และคอยเป็นกำลังใจให้กัน ในเวลาที่ต้องเผชิญกับความทุกข์ ความสัมพันธ์แบบนี้สอนให้ท่านนั้นรู้จักความเมตตา ความกรุณา การเสียสละ และการร่วมทุกข์ ร่วมสุขไปด้วยกัน ครูคือบุคคลที่เข้ามาในชีวิต เพื่อที่จะสอนบทเรียนให้กับตัวของเรา อาจจะมาในรูปแบบคนรัก เพื่อน ครอบครัว หรือแม้กระทั่ง อาจจะมาในรูปแบบของศัตรู บทเรียนที่จะได้รับนั้น อาจจะเกิดความเจ็บปวด หรือว่ายากลำบาก ล้วนแล้วก็มีคุณค่าและความหมายต่อชีวิต ความสัมพันธ์แบบนี้สอนให้ท่านนั้นมีความเติบโตทางจิตวิญญาณ เกิดความเข้าใจโลกและชีวิตได้มากยิ่งขึ้น เพื่อพัฒนาตัวเองนั้นไปสู่ชีวิตที่ดีกว่า ผู้มาเพื่อจากไป มันคือความสัมพันธ์ที่สั้นและชั่วคราว อาจจะเป็นเพียงคนรู้จักเพื่อนร่วมงาน หรือว่าคนแปลกหน้า ซึ่งจะเข้ามาแล้วก็จากไป ความสัมพันธ์แบบนี้ สอนให้ท่านนั้นรู้จักกับความไม่แน่นอนของชีวิต การปล่อยวางและการอยู่กับปัจจุบัน ทุกความสัมพันธ์ล้วนแล้วจะมีความหมายและบทเรียนที่แตกต่างกันออกไป ไม่มีใครที่เข้ามาในชีวิตเราโดยบังเอิญล้วนแล้วต้องมีเหตุผล ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เมื่อเรานั้นเข้าใจความจริงในข้อนี้แล้ว เราจะจัดการความสัมพันธ์ในทุกๆรูปแบบได้อย่างไร คำตอบนั้นก็คือ ด้วยปัญญาและสติ จงมองทุกความสัมพันธ์ เป็นเหมือนดังกระจกที่สะท้อนตัวตน และกรรมของเราเอง ถ้าหากว่าท่านนั้นเจอแต่ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ ให้ลองถามตัวเองดูว่า คุณกำลังสร้างกรรมอะไรอยู่ ท่านนั้นกำลังทำร้ายตัวใครหรือเปล่า ทั้งกายวาจา ใจ หรือว่าท่านนั้นยึดติดกับความทุกข์ และคาดหวังอะไรมากเกินไปหรือเปล่า ถ้าหากว่าตัวท่านเคยเจอแต่ความสัมพันธ์ที่ดีงาม จงขอบคุณและรักษามันไว้ให้ดี เพราะนั่นคือผลบุญที่ตัวท่านนั้นได้เคยสร้างมา จงแบ่งปันความสุขและความรักให้กับผู้อื่น จงสร้างแต่กรรมดีต่อไป อย่าได้ประมาท เพราะว่ากรรมนั้นเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน และสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา แล้วเราจะเปลี่ยนแปลงกรรมและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้อย่างไรกัน สามขั้นตอนง่ายๆที่ท่านนั้นสามารถทำได้แบบง่ายๆ สามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้ หนึ่ง สำรวจกรรมเก่าในอดีต ลองทบทวนความสัมพันธ์ในอดีต มองหารูปแบบที่เกิดขึ้นซ้ำๆ ท่านนั้นมักจะเจอคนแบบไหน มักจะเจอความผิดพลาดเรื่องอะไรกัน มักจะรู้สึกอย่างไรในความสัมพันธ์ เมื่อท่านนั้นเข้าใจในกรรมเก่า ก็มักที่จะเข้าใจในเหตุและผลของการกระทำ แล้วท่านนั้นก็จะสามารถหลีกเลี่ยงความผิดพลาดที่ทำซ้ำๆได้ในอนาคต สอง สร้างกรรมในปัจจุบัน เริ่มต้นที่จะทำดีกับทุกๆคนรอบตัว ไม่ว่าตัวเขาจะเป็นใคร หรือว่าทำอะไรกับตัวของท่าน จงให้อภัยคนที่เคยทำร้ายท่าน จงช่วยเหลือคนที่เขาเดือดร้อน มีความเมตตาและความปรารถนาดีต่อทุกคน เพราะว่าทุกการกระทำนั้นมันคือการสร้างกรรม จะส่งผลต่อการกระทำและชีวิตของท่านในอนาคตข้างหน้า สาม ตั้งใจมั่น ขออโหสิกรรมต่อบุคคลที่เคยได้ทำกรรมต่อกันมา ขอให้ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษนั้นได้คลี่คลายลง ขอให้เจอแต่เพื่อนแท้ ชีวิตมีแต่ความสุขและความเจริญ การตั้งใจมั่นไม่ใช่แค่การขอพร แต่เป็นการกระทำที่มีความตั้งใจในการทำความดี และเป็นการเตือนตัวเองให้ระลึกถึงเป้าหมายที่เรานั้นต้องการในชีวิต เมื่อท่านนั้นได้ทำสามขั้นตอนนี้อย่างสม่ำเสมอ จะรู้จักการเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านจะดึงดูดคนดีๆที่เข้ามาในชีวิต เป็นอิสระจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ แล้วท่านจะมีความสุขกับชีวิตที่มากขึ้น แล้วท่านจะเข้าใจชีวิตที่ว่าไม่มีใครที่เข้ามาในชีวิตท่านแบบบังเอิญ ทุกความสัมพันธ์นั้นคือบทเรียน คือโอกาสในการเติบโตและพัฒนาตัวเอง จงใช้ปัญญาและสติในการมองทุกปัญหาและปัญญา อย่าตัดสินใจใครเพียงภายนอก อย่ายึดติดแต่ความสุขและความทุกข์ที่เกิดขึ้น เพราะทุกสิ่งล้วนไม่แน่นอน และมีการเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัย จงเรียนรู้จากทุกความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดี หรือว่าไม่ดีก็ตาม เพราะทุกประสบการณ์นั้นล้วนแล้วแต่มีค่าและมีความหมายต่อชีวิต จงขอบคุณทุกคนที่เข้ามาในชีวิตของท่าน ไม่ว่าเขานั้นจะมาเพื่ออยู่ หรือว่าเพื่อจากไป เพราะว่าเขานั้นคือผู้ร่วมเดินทางในวัฏสงสารที่มีเวลาอันยาวนาน เขาคือกระจกที่สะท้อนกรรมของเราเอง และที่สำคัญที่สุด จงรักตัวเองให้มากๆ เพราะว่าตัวท่านเองคือความสัมพันธ์ที่ดีที่สุด จงดูแลตัวเอง ทั้งร่างกายและจิตใจ จงให้อภัยตัวเองในสิ่งที่ผิดพลาด จงให้อภัยตัวเองในการเริ่มต้นใหม่ และจงเชื่อมั่นในความสามารถตัวเอง ว่าตัวเองนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิต และสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้ ด้วยปัญญาที่ท่านนั้นได้เรียนรู้ในวันนี้ ท่านพร้อมหรือเปล่า ที่ท่านนั้นจะเปิดใจรับความจริงในข้อนี้ และเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านตั้งแต่วันนี้ กรรมนั้นไม่ใช่กรงขัง แต่เป็นเครื่องมือ ใช้ปัญญาและธรรมะกำหนดชีวิตให้ดีขึ้นได้แบบไม่มีที่สิ้นสุด ก่อนจะจากกันในวันนี้ ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ธรรมะ สวัสดีครับ